ข่าวต่อไปค่ะเมียหลวงที่โดนสามีหนีไปแต่งงานใหม่มีผู้ใหญ่เสนอให้ทำศัลยกรรมฟรีชาวเน็ตแห่ชมความโป๊ะเป็นศูนย์จมูกโด่งแล้วหนึ่งปากกระจับแล้วหนึ่งโบท็อกเอยตาสองชั้นเอยเหมียวเอยกลอยใจเอยหวานกรุบกรุบ
อืม โอ้ย มีอะไรเอ่ยกรุบกรุบอะไรมาทำไมเยอะแยะมากมายเลยฮะ
โหคุณพันคุณนี่
ครับ
ยิ่งอ่านข่าวนานยิ่งล้าหลังคุณให้คุณบรรจงเชยคนเดียวคุณอย่าไปเชยตามเขา
อืม เหรอครับผม
คุณต้องมีศัพท์ใหม่มาเรื่อยๆสิคุณ
อ่าตามผมบ้างแล้วนะครับผม
เอออย่าวีน
โอ้อย่าวีนด้วย
อย่าวีน
อ้าวข่าวนี้ต้องบอกเลยครับว่าที่สุดของแจ้นะครับผมสำหรับราคาทุเรียนที่กำลังพุ่งสุดติ่งกระดิ่งแมวชาวสวนยกนี้บอกแจ่มโบ๊ะเลิกสแมนแตนไปเลยครับ
แจม ห้ามไม่ทันเลยเมื่อกี้กวักมือคุณยังไปต่อเนาะคุณนี่ไม่อายจริงเลย
ไม่ได้เหรอครับผม
ศัพท์คุณแต่ละคำนี่คือแบบว่าโอ้โหสมัยแบบห้าสิบปีที่แล้วเลยมันไม่ทันสมัยมันต้องยุคนี้สิคะ
นะฮะ มันถนัดต่างกันนะสิครับผม
ไม่ไม่ได้คุณต้องเรียนรู้ถ้าเราจะออกสื่อทุกวันแบบนี้เราต้องทันเหตุการณ์ทันสมัยนะเข้าใจไหมคะ
อืม ครับเข้าใจครับผม
เออ คุณผู้ชมขาพอแค่นี้พูดไปเบิดคำสิว่าไหว้สา
ไหว้สาไหว้ใครครับสาเนี่ย
ไหว้ไปก่อนอย่าวีนจะอย่าวีน
ไหว้ไปก่อน
เออจะอย่าวีน
เหรอครับผม
เออ
อ่ะสวัสดีครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านครับ
ปังทูลูเย่เบเกเบกามาเออ
ผมรู้จักแต่ปังไว้เฮ้ย แล้วมีอะไรเยาวรุ่นอะไรเงี้ย
เยาวรุ่นคือเยาวรุ่นก็คือวัยรุ่น
ผมรู้จักแต่เยาวราช
เยาวชนบอกคุณ
เยาวราช
ไปซื้อเก่ารักไง
อ๋อเหรอครับผม
อืม
อ๋อเอาเอา
ความเจ็บและความเจ็บความช้ำมาก